Out that way. Yeah. Big Dyke, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrop, drop top, smoking on cooking the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
ฮัลโหลฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผม TALAY-TALAI STUDIO อีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้เราจะมาทำการทดลองง่ายๆขำๆนะครับ เป็นการเปิดสเกล150 ใบนะครับ ว่าจะได้ money หรือ GP เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับ ก็กดครบ 150 ใบแล้วนะครับ มาดูว่าถ้าเราเก็บไปเรื่อยๆเนี่ย ขายได้เท่าไหร่ เห็นไหมครับ 17,000 นะครับคือถ้าเราขายสเกลเพียวๆได้ 17,000 เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะขายแบบเปิดทีละใบทีละใบทีละใบมาขาย จะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวลองไปติดตามคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ได้ 17,000 โอ้โหดู โคตรจะน้อยนะครับ ยังไม่ได้แพ็คหนึ่งเลยอะโอ้โห หักภาษีด้วยเหลือ 16,000 โอ้โห สุดๆไปเลย เอ้ยไม่ได้หักภาษีอันนี้เงินเก่า ขอโทษ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไป รอติดตามคลิปต่อไปเลยครับ คลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆ เจอกัน
โอวิริยาทำไมคุณถึงน่ารักอย่างเนี้ยโอวิริยาคุณได้ใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำไมทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง